สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค
ับ
ะ
่ะ
สวัสดีครับบอมครับ
หญิงค่ะ
บีค่ะ
อ่า เราจะมาพูดเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมวันนี้เออเอาแบบมาแนะนำต่างๆมากมาย
อืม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  ใช่ใช่ใช่
เริ่มกันเลยดีกว่า ปีใหม่ไปไหนมาจ๊ะ
อ่ะ
ปีนี้ฉันไปเซ็นทรัลเวิลด์มา
อ่ะ
ก็คือเป็นปีแรกของฉันที่ที่ได้อยู่เขาดาวน์ที่กรุงเทพ
อืม
อ่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าอบอุ่นมากเพราะคนเยอะมาก
อืม
อ่ะ
ที่สำคัญก็คือมีโอกาสได้เจอศิลปินที่ตัวเองชอบ แล้วก็
อืมอืมอืม
ดูจุดพลุตอนเขาดาวน์
อ๋
สวยงาม
อ่าซึ่งก็ประทับใจ
อ
ประทับจิต
อ่าแล้วเธอล่ะไปไหนมา
อ่า
ฉันไปเชียงใหม่มา
เป็นยังไงคะอากาศ
อากาศดีช่วงนี้ไปอากาศดีแล้วก็แบบ
ผู้คนดี
ผู้คนดีอาหารก็ดี
เออ
อืม
ใช่
มันครบเนอะ
มันครบเออนี่ก็เลยแบบไปใช้เวลากับครอบครัวที่เชียงใหม่มาช่วงต้นปีค่ะ
ใช่ เธอบอกมาว่าเธอไปเชียงใหม่กี่ครั้งแล้ว
ขอไม่นับ <laughs> เราเลิกนับแล้วนะคะ
ไปเชียงใหม่บ่อยมาก ฉันเห็น story นะ คือแบบลงกับเชียงใหม่เชียงใหม่
อืม
แสดงว่าเธอ love
เริ่มมากๆใช่อ่ะแล้วเธอไปไหนมาช่วงปีใหม่
เชียงใหม่มาก ปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหม ฉันกลัวว่าไปเดินทางแล้วแบบคนมันจะเยอะเออจริงๆจริงๆฉันจะบอกว่าฉันหาข้อมูลแบบที่เที่ยวไว้เยอะๆเลยนะแบบเยอะแยะมากมาย
อ่าอ่าอ่าแล้วคนเยอะจริงแหละ เออเออเออ
ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปที่ไหนดี แล้วก็กลัวว่าไปแล้วมันจะไม่ดี
อืม
ว่าพอพอปีใหม่จบใช่ไหมฉันก็นั่งเล่น
ใช่ใช่ใช่
TikTok เว้ยแล้วก็คือไปไปเจอไอ้เขาดาววัดอรุณเขาเรียกอะไรนะวิจิตรอรุณนะอ่าใช่
เออ วิจิตรอรุณใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยคือสวยมากสวยแบบ
เออแต่สวยมากสวยจริงปีนี้สวยจริง
ฉันแบบ อันนี้ก็เป็น list หนึ่งใน list ที่ฉันจะไปนะเว้ยแต่ว่าไม่ได้ไป
แต่สวยจนทำไมสวยจนปีนี้ ซี เอ็น เอ็น อ่ะมาเลือกเป็นหนึ่งในจุดที่เขาถ่ายทอดเขาดาวไปทั่วโลกเลยนะใช่
เอ้าเหรอ สวยจริงโดยเฉพาะพลุนะ เวลาที่แบบขึ้นมาแล้วก็มีพระปรางวัดอรุณแล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ปะสวยมาก
อืมอืม พูดไปเดี๋ยวไม่เชื่อเรามีคลิปสั้นๆมาฝาก
อ่าใช่ฉันฉันไปหาคลิปมาไปดูคลิปกันค่ะ เป็นไงสวยไหม
เลิศมาก
ตบมือ
เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ
สวยสวย เพราะว่าฉันเป็นคนหาฉันก็ต้องหาสิ่งที่สวยสิ
ให้มันสมใช่ไหมใช่ค่ะใช่
เออสมมงใช่ ถ้าปีหน้ามีนะฉันฉันจะไป
อืม ฉะนั้นเราก็ต้องเรียบเตรียมข้อมูลไง
มีแน่นอนฉันว่า
ใช่ใช่เนี่ยเป็นที่มาของการเตรียมข้อมูลที่ฉันชวนพวกเธอมาทำเพราะว่าฉัน
นี่ไง ใช่ไหมล่ะ
list ไว้แล้วฉันไม่ได้ไปเพราะฉันไม่แน่ใจว่าแบบมันดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆเราฟังใช่ไหม
ใช่ ประมาณนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
และยัง
ใช่
เดือนกุมภา
อ่ะ
เดือนหน้าที่ถึงเลยที่ถึง
เดือนกุมภาทุกคนก็จะรู้ว่ามันคือเดือนแห่งความรักอ่าสิบสี่กุมภา
อ่าขึ้นชื่อสุดๆใช่ใช่เป็นตัวชูโรง
แต่ก่อนที่จะไปอ่าในเรื่องของวาเลนไทน์เนี่ย
อ่าใช่
อืม
มันจะมีวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
อ่ะก็คือวันตรุษจีนนั่นเองค่ะตุ้งแช่
คุณแช่
ตุ้งแช่ เชิดสิงโตไปเลย ก็คืออ่ะก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่ของไทยเราเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าช่วงสงกรานต์ใช่แต่ว่าถ้าปีใหม่สากลเนี่ยก็คือ
เออ อือหือ สงกรานต์อืมอืม
ก็จะ
หนึ่งอ่ะหนึ่งมกราใช่ตามที่บอกไป
หนึ่งมกราเอ่อที่เรา Happy New Year กันไปเมื่อตอนต้นปี
ใช่แต่ว่าสำหรับคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็คือวันวันปีใหม่ของเขาก็คือวันที่สิบกุมภาพันธ์
ค่ะ เออ ของปีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เฉพาะปีนี้นะเพราะว่า
อืม
อืมอืมอืม
ปีปีอื่นๆเนี่ยมันก็คือจะ
เขาก็จะมีวิธีการนับ
ไม่ไม่ตรงกัน ใช่
ซึ่งเราก็คือดูได้จากปฏิทินในแต่ละปีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งปีนี้นะตรงกับวันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์จ้ะ
อืมอืมอืม
อ่ะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวอ่าหรือกิจกรรมต่างๆประเพณีตรุษจีนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะทำไม อือหือ อืม
ฉันจะบอกว่าฉันมีมาแนะนำถ้าอย่างในกรุงเทพนึกถึงที่ไหน
ดี
ก็ต้องเยาวราช
เออเขา
แน่นอนต้องเยาวราช
อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าปีนี้จะบอกว่าคือปีที่ผ่านมาฉันก็ไปไปไปมานะแล้วก็รู้สึกว่าแบบสวยมากเพราะว่ามีการประดับไฟ
อืมอืม อือหือ
และปีนี้ก็เหมือนกันปีนี้ก็ยังมีการประดับไฟแต่ว่าเขาบอกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อืม
โอ
แล้วเขาจัดยี่สิบ
้
ยี่สิบเก้าวันเลยนะเขาจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบ
เริ่มตั้งแต่วันไหน
ก็คือทั้งเดือน
เก้ากุมภา
โอ
ใช่อุ๊ย้ปีนี้มียี่สิบเก้าวันนะเธอรู้ยัง
อ่ะรู้แล้ว
Happy Birthday
รู้ตอนนี้ Happy Birthday
คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภา
ใช่
คุณมีวันเกิดของตัวเองแล้วค่ะ
<laughs> เหมือนสี่ปีมีครั้งอย่างนี้
ใช่
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็ควรจะจัด Happy Birthday แบบในวันนี้ว่าเออเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้
เป็นอีเวนต์ไปเลย
อืม
ย
อ่ะ
แนะนำนะคะร่วมด้วยช่วยกันจัด
อ่ะ
อ่ะนอกจากเยาวราชแล้วใช่ไหมถ้าไปต่างจังหวัดกันบ้างบ้านเกิดเมืองนอนฉันเอง
ยังไง อือหือ ที่ไหนครับบ้านเกิดเมืองนอน
ให้ทายว่าฉันเป็นคนที่ไหน
ตายละอยากได้คำตอบจริงๆเลยคำตอบปลอบใจ
เออ ขอความจริงหรือว่าเอาแบบว่า
เฉลยเลยดีกว่าเออ
เฉลยดีกว่าเออฉันฉันกลัวคำตอบพวกเธอก็คือฉันเป็นคนนครสวรรค์ค่ะ
เออ
อ่าก็ต้องไปนี่เลยค่ะตรุษจีนนครสวรรค์ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อ่าเขาก็ขึ้นชื่อของเขาแหละอันเนี้ย
ใช่คือตรุษจีนเนี่ยอยู่ในคำขวัญของนครสวรรค์ด้วยนะ
ไหนยังไงซิลองพูด
เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพค่ะ อย่างเงี้ยขาย
ขายขนาดนี้ฉันก็คงต้องไปเที่ยวจังหวัดเธอแล้ว
ใช่เธอเคยเคยไปอย่าง
เออ
อ่าก็เคยไปแต่ว่ายังไม่เคยไปเทศกาลตรุษจีนที่นั่น
อ๋อเธออะไรเธอเคยไปยัง
ฉันยังไม่เคยไปนครสวรรค์
ฮะเธอยังไม่เคยไปนครสวรรค์
ยังไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปอะไร
เธอพลาดแล้วเพราะจังหวัดนี้ดีมากเพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดฉันฉันก็ขาย
อ่ะฉันต้องลองใช่ไหม อ่าเธอลองเล่าสิเล่ามันมีอะไรสิ
อ่ะอย่างตรุษจีนใช่ไหมก็คือจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของชาวนครสวรรค์มากเหมือนเขาจะปิดตัวเมืองอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
จัดงานนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
อ่าก็คือมันจะมีการแห่กลางวันกับแห่กลางคืนแต่ว่าจะเริ่มแห่กลางคืนก่อนนะกลางคืนเนี่ยจะจัดในวันที่สิบสองกุมภาส่วนกลางวันเนี่ยจะจัดวันที่
เออฮะ อืม
อืม
สิบสามกุมภา
อือฮึ
ก็คือเขาจะมีขบวนพาเหรดอ่ะเออคล้ายๆขบวนพาเหรดใช่ไหมเขาเรียกขบวนแห่เออนั่นแหละก็คือรอบจังหวัดนครสวรรค์เลยกลางคืนเนี่ยไฮไลท์เลยนะก็คือจะมีการอ่ามังกรนะปีนเสาแล้วก็พ่นไฟส่วน
ขบวนแห่เด้อเออ อืม เอออันเนี้ยเห็นเห็นรูปเยอะมากสวยด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ส่วนตอนตอนกลางวันใช่ไหมแห่กลางวันก็จะมีการปีนเสาเหมือนกันพ่นน้ำกลางคืนพ่นไฟกลางวันพ่นน้
อือฮึ อืม
เออครบ
ำและไฮไลท์ที่สำคัญ <laughs> ของกลางวันนะก็คือเขาจะมีการเชิดมังกรลงน้ำด้วย
เออไม่เคยเห็นอันเนี้ยไม่เคยเห็น
เอออันเนี้ยดีมากฉันแนะนำว่าให้ไปคือ ต้องไปอ่ะอ่าใช่แต่
อ่าอ่าได้ได้ได้ผู้ขายนี้เราต้องไปต้องไปดูแล้วแหละ
ขายขนาดนี้ไปไหมคะ
ไปสิคะรออะไร
เออต้องไป
ขอบคุณที่สนับสนุนค่ารถและค่าที่พัก
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
<laughs> เอา
ไม่มีค่ะไปที่จังหวัดอื่นกันบ้างจริงๆนอกจากนครสวรรค์แล้วนะต่างจังหวัดเนี่ยยังจะมีจังหวัดอื่นด้วยอย่างสุพรรณบุรีอย่างงี้พิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร
อ่ามีจังหวัดไหนอีก อือฮึ อ่าอ่าใช่ใช่อันนั้นก็ก็ดังใช่ใช่
ก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันใช่แล้วก็อ่า
ลงใต้ไหม
ลงใต้อาจจะเป็นสงขลาแล้วก็ภูเก็ต
อืม อืมอืมก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
อ่าประมาณนี้ใช่อ๋อลืมบอกนิดนึง
อะไรอะ
ตรุษจีนนครสวรรค์ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ก็คือเขาจัดสิบสองวันสิบสองคืนนั่นเออ
ทำไม เอาตั้งแต่วันไหนนะอีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่วันที่สามกุมภาจนถึงวันที่สิบสี่กุมภา
เออ
อ่า วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันอะไรคะบี
วันวาเลนไทน์สิคะ
อ่า วันแห่งความรักมาแล้วมาแล้ว
เออ ตัวชูโรงของเดือนกุมภา
อ่าใช่เธอมีอะไรมาแนะนำไหม
อืม
เออมีข้อมูลอะไรบ้าง
ฉันก็คือคัดสรรห้าที่เด็ดๆสำหรับสายมูแบบพวกเธอ
อืม อืมใช้คำว่าพวกเธอ
ที่ยังโสดแล้วอยากเปลี่ยนสถานะเอ๊ะ
อันนี้ยังโสดแต่อันนี้ยังเปลี่ยนสถานะ <laughs> อย่างนี้ได้ปะ
อันไหนลอง ลองเล่าให้ฟัง
บอกเพื่อนบอกข้ามไปดีกว่าเล่าเลย
วัดแรกที่ฉันจะพาพวกเธอไปมู
อืม
ก็คือวัดแขกสีลม
อืม
อ่ะซึ่งทำไมถึงต้องไปวัดแขก
อืม
อืมเพราะอะไรคะก็ขำอะไร
<laughs> ยังไง
เธออย่าขำสิ
ขอโทษมันจะมี
ฉันรู้
part ที่ว่ากูไปช่วยคนอยู่ เอ็ม อาร์ ที แล้วบอกว่าวัดแขกเขาหัวแตก
เขาไม่ได้หัวแตกเขาเอาที่ป้ายหน้าผากอย่าเพิ่ง
ขอทำสมาธิแป๊บนึง
เคยไปทักคนว่าพี่หัวแตกปะคะ
คือคืออย่างนี้ค่ะเขาไปวัดแขกมา
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาแล้วเหมือนเขาไปไปคนเยอะๆวันนั้นเป็นวันพิธีอะไรสักอย่างอยู่
เออ
เอ็ม อาร์ ที แล้วเหมือนเหงื่อเขาแตกเหมือนคนจะเป็นลมอะพี่
เออ
แล้วทีเนี้ย <laughs> พอเหงื่อมันเข้าเยอะๆมันละลายแล้วมันเหมือนเป็นเลือดทีเนี้ยเขาจะเป็นลมหนูก็เลยบอกว่าพี่คะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนจะเป็นลมแล้วเขาหัวแตกด้วยพี่เขากลัวเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็เลยหันหน้ามาว่าหนูไม่ได้หัวแตกค่ะหนูไปวัดแขกมา หนูก็เลยแบบ ก็ช่างมาเรียกเรียกแบบว่ารปภมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันเลยเป็นเหมือนแบบ
พอนึกถึงวัดแขกก็จะนึกถึงภาพนี้
อ่า
ใช่ เอาไว้ behind the scene ก็ได้ค่ะ
<laughs> เอ้า
อ่ะ
ฉันฉันต้องส่งเข้าใหม่อีกไหม
อ่ะ
เริ่มกันที่วัดแรก
จริงๆคือวัดเนี้ยถือว่าเป็นวัดที่ยอดนิยมแล้วก็คือถือว่าดังในโลกโซเชียลพวก TikTok ไอ จี อย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปขอพรในเรื่องความรักเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
ก็จะสำเร็จสมหวัง
เอ้า
เพราะว่าเชื่อกันว่าเอ่อพระแม่อุมาเทวีเนี่ยก็คือเป็นเทพเจ้าของความรักท่านจะมีความรักที่มั่นคงต่อองค์พระศิวะ
อืม เอ
ถ้าสมมุติว่า
อืม
า
เราไปไหว้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเหมือนเราจะได้ความรักที่ดีแล้วก็ความรักที่มั่นคงอ่ะส่วนเวลาทำการของวัด
ว่าเวลาทำการหมายถึงเวลาที่ขอพร
เราต้องบอกว่าเวลาที่ไปขอพร
อ่าใช่
เออ
เวลาที่ขอพรก็คือหกโมงเช้าถึงสองทุ่มของทุกวัน
เออ
อ่
อ่า
ซึ่ง
า
เวลาไปถึงเนี่ยเราก็อาจจะต้องศึกษาไปก่อนว่าควรจะใส่เสื้อสีอะไรควร
อืมอืมอืม
อ่ะ
จะไหว้ด้วยอะไรเพื่อที่การขอพรเนี่ยจะ
สำลิดผล
ใช
อื่ ม
แล้วมีมาฝากกันไหมคะ
เออมีไหมมีไหม
มีค่ะ
เออ มันก็พูดออกมาสิคะว่าต้องเสื้อสีอะไรอย่างนี้
เออก็พูดสิ เออฉันก็รอฟังอยู่
อ่ะ คือจริงๆเนี่ยก็การขอพรก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมถวายดอกไม้นมผลไม้ขนม
อืม เออ
อืม
อินเดียที่ทำจากนมและก็น้ำตาล
อืม
แต่สิ่งต้องห้ามเลยเนี่ยก็คือห้ามนำเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเข้าไปภายในบริเวณวัด
อืมอืม
อืม
อืม
อืมอืม
ซึ่งก็สีเสื้อเนี่ยก็ จริงๆแล้วตามสีแต่ละคนที่ถูกโฉลก
อ่
อ๋ออืมอืม
มากกว่า อาจจะตอนที่ไหว้เนี่ยอาจจะ
า
เอ่อในบริเวณวัดเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อของไหว้ให้เรา
ค่ะ
อืม
อาจจะสอบถามผู้รู้
เอารับ อ่าเอา
อีก
อ๋อ
ไปถามอันนี้ถูกไหมคะหนูอย่างนี้อย่าง
ที
อ่า
งู้นได้หน้างาน
ใช่ในวิธีการไหว้ที่ถูกต้องเพื่อให้สำลิดผลส่วนอีกวัดหนึ่ง ซึ่งพวกเธอต้องรู้จักดีก็คือ
ก็คือ
วัดเอ้ยไม่ใช่วัด พระแม่ลักษมี
อ๋ออันนี้อันนี้ดัง
ตรงตรงเกสรใช่ไหมเกสรวิลเลจ
ใช่เกสรวิลเลจตรงแยกราชประสงค์
อืม
แสดงว่าเคยไปมาใช่ไหมคะ
เราเคยได้ยินไงชื่อเขาเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องขอพรความรัก
อ๋อ อ๋อ
อ่าซึ่งพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทวีแห่งความรัก
ต่างๆใด
อืม
ๆอือหือ
เพราะว่าเป็นชายาคู่บารมีของพระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุก็คือแถมยังเป็นเทพีที่มีความงดงาม
อ๋ออ๋อ
อืมอืมอืม
ความมั่งคั่งแล้วก็นอกจากเธอเนี่ยไปสักการะขอพรในเรื่องความรักเธอก็สามารถไปขอพรเรื่องโชคลาภได้เหมือนกัน
อ่า
ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ซึ่งก็ถือว่าครบเหมือน
ครบ
ใช่
กัน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า ได้แฟนแล้วก็อาจจะรวยด้วย
รวยด้วย
หมายถึงแฟนรวยหรือเรารวย
อ่า
ทั้ง
ก็
สักทางใดทาง
สองอย่างได้
ใช
หนึ่ง
ไหมอ่าโอเค
่ ส่วนต่อมาก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดโพ
อืม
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 ซึ่งพวกเธอรู้ไหมว่าปกติการไปขอพร ที่นี่ก็มีขอพรเรื่องความรักเหมือนกัน
ไม่ไม่รู้เลย
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆเออ
อ่าฉันก็ไปหามาซึ่งเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันเพราะว่าอ่าในในวัดโพเนี่ยเราจะเข้าไปสักการะ
เออ
พระนอน
เอ่อพระนอน
ใช่ใช่อันนั้นไปอยู่
อืม
ซึ่งวัดเนี้ยเขาแนะนำสำหรับคนที่อายุขึ้นขึ้นเลข
แล้ว
อ๋
สามแต่ยังไม่มี
อ๋อ
อ
ยังไม่มีแฟน
ยังไม่
เราก็เลยไม่
อ่า
ถึง
รู้จักไง
ใช่พอเราอายุไม่
ใช่คือ
เออ
ถึง
คือถ้าต้องการคู่ให้มาไหว้ที่นี่ก็คือเขาเชื่อกันว่าจะเจอเนื้อคู่
อืมอืม
อืม
ซึ่งอยากให้พรสำลิดผลเนี่ยเราจะต้องไปในทุกวันอังคาร
อืมอ๋อ
อืม
อ่า
ถึงว่าทำไมไม่เคยเห็น
ใช่จริงๆไปขอไปขอในในวันอื่นก็ได้แต่
ก็จะไปวันอื่น
อ่า
ว่าเขาแนะนำมาว่าต้องเป็นวันอังคาร
อ่าฟาสแท็กฟาสแท็ก
ค่ะ
ใช่ซึ่งเวลาขอพรเนี่ยก็คือจะเป็นแปดโมงเช้าถึงหกโมงครึ่ง
อืม
หกโมงเย็นนะของทุกวัน
มีทริคไหมทริคแนะนำไหมว่าแบบยังไงถึงจะแบบ
เออเออ
ท่านจะประทานพร
อ่ะท่านวิธีการขอพร
อ่ะ
อืมอืม
แล้วได้สมหวังก็คือเธอจะต้องไหว้ด้วยขนมจีนสาม
อืม
อืม
จับกับน้ำปลาและธูปแปดดอกเทียนสีผึ้งแปดดอกดอกบัวแปดดอกแล้วก็เงินอีกแปดบาท
อ๋อแปดแปดแปด
แต่ว่าไหว้ไหว้เสร็จเนี่ยคืออย่าเพิ่งกลับ
อืม
ต้องรอจนธูปหมดแล้วลาขนมจีนมากินด้วย
อืม
อ่าเธอถึงจะสำเร็จผล
สำเร็จผล
โอ้อันนี้แปลกมากเพิ่งเคยได้ยิน
เอออันนี้ไม่เคยได้ยิน
อืมต้องไปเดี๋ยวเราจูงมือกันไปวันอังคารนี้เลย
ถือว่า ดี
เออได้
ได้ไป
แล้วก็ต่อมาคือศาลแม่นาคพระโขนง
อืมอืม
ที่วัดมหาบุตร
อันนี้ก็ดังอืมเรื่องนี้ก็ดัง
ซึ่งจริงๆเราก็คือไม่ไม่ต้องแบบ สื่อประวัติอะไรมาก
อ่าใช่ใช่
อืม
เราก็จะรู้อยู่แล้วใน
เรารู้อยู่แล้ว
ใช่
ส่วนของความรักที่แม่นาคมีต่อ
แม่นาค
พอมาก
พ่อมากอ่า
ใช่ว่าเป็นความรักที่รักแท้แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม
อ่ะถ้าอยากได้ความรักที่ดีความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงก็ต้องไปไหว้ที่ศาลแม่นาคพระโขนงซึ่ง
อืม
นั่งรอพี่อยู่ที่ท่าเรือทุกวันเลย
ใช่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รอนะ
อ่า
เท่าไหร่
เพราะว่าแม่นาคท่านบอกว่ารอมาแล้วเขารอมาแล้ว
ทำไม อ่
ใช่แล้วเขาก็
เขา
าเขาก็
เลยให้พร
เออใช
สามารถ
เรา
อ่
่
ประมาณนั้นอ่ะ
าจะได้ไม่ต้อง
ไม่
ใช
รอ
ต้องรอเหมือน่เขาเออ
อ๋อ
อ่ะซึ่งซึ่งวิธีการขอพรก็คือธูปสองดอกดอกไม้หรือพวงมาลัยก็ได้รวมถึงมีแผ่นทองคำเปลวซึ่งอันเนี้ยก็คือทางทางศาลมีให้
โอเคโอเค
อืม
แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของซื้อผ้าเจ็ดสีหรือชุดไทยหรือจะเป็นชุดเด็ก
อืม
อืมอืม
อ่าสำหรับลูกของแม่นาค
ไม่น่า
อ่า
อะไรเงี้ยในการไหว้แต่แต่ที่จะเน้นย้ำเป็นพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องของข้อห้ามในการไหว้แม่นาคก็คือ
อืม
ห้ามปิดทองที่ใบหน้าที่ดวงตาและริมฝีปาก
อืม
ห้ามเทน้ำมันจันทร์ที่องค์แม่นาค
อืม
แล้วก็ให้ปิดทองขอพรแม่นาคที่ฝ่ามือแล้วก็ห้ามพรมน้ำอบและก็รดน้ำตรงบริเวณ รูปปั้น
องค์อ๋อ
ตรงไหนอ่า
ใช่ ซึ่งเวลาขอพรก็คือเจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน
ค่ะ
อ่ะ
เวลาทำการของพระแม่ทุกที่
ใช่อ่ะส่วนส่วนส่วนวัดสุดท้ายก็คือศาลเจ้าแม่ประดู่ตลาดเก่าเยาวราช
หลัง เออ
อ่า
อันนี้ทุกคนเคยไปหรือยังคะ
ยังไม่เคยยังไม่เคย
ยังยังยัง
อ่ะอันเนี้ยคือจะต้องไปคือจริงๆอยากจะแนะนำทุกครั้งว่าเวลาไปเยาวราชเนี่ยควรจะแวะวัดนี้
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าเนื่องจากอยู่คู่กับเยาวราชมามากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี
อ่า
เอา
เอ่อซึ่งก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการขอลูกการขอความรักแล้วก็เรื่องของการงานโชค
อืม อืม
อืม
ลาภต่างๆซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าการขอความรักเนี่ยก็จะสมหวังแทบทุกคู่หรือแทบทุกคน
ค่ะ อุ๊ย
อืม
ที่ไปขอ
ต้องลอง
อืมและ step ต่อมาก็อาจจะต้องไปขอลูกต่อ
นี่ไง อ๋อ
อ่า ซึ่งวิธีการไหว้เนี่ยคือจะต้องเตรียมธูปสี่สิบห้าดอก
อุ๊ยเยอะมาก
เทียนแดงหนึ่งคู่และผลไม้ห้าชนิดให้เน้นรสหวานเป็นพิเศษ
อืม
อืม
แล้วก็เขาเนี่ยจะมีจุดให้ปักตามจุดต่างๆบริเวณอ่าตามทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันซึ่งปักธูปเนี่ยคือทางในศาลเนี่ยเขาจะมีป้ายแนะนำ
อืม อ่าอ่า
อ่า
ให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
เจ็ดจุดใช่ไหมคือไปตามที่เขาบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าไปไหนอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งเวลาขอพรก็คือแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวันส่วน
อะไร
ฉันก็บอกว่าทำไมพระแม่หรือต่างๆทำการเวลาเดียวกัน
เขาก็ต้องมีการพักผ่อนจัดคิว
ไม่อันนี้คือ คือมันเป็นเหมือนการยื่นเวลาในการยื่นขอพร
อ๋อโอเค
อืมใช่
เอ่อส่วนจะสำเร็จไหมก็คือเราก็ต้องตั้งใจแล้วแหละ
และแล้วแต่บุญแต่กรรมจะนำพา
อ่ะ
นี่แต่ว่าอันอันสุดท้ายนี่อะไรนะศาลเจ้าแม่ประดู่ใช่ไหมก็คือนี่ไงตรุษจีนฉันแนะนำว่าไป
แน่นๆเลย อืม
ใช
อ่าใช่ใช่
เยาวราช่เออก็ไปขอเลย
แวะไปไหว้สักหน่อย
ใช่เพราะว่าวันวาเลนไทน์จะได้มีคู่เลยไง
โอ้โห
เออ
เออ
พร้อมใช้
พร้อมใช้เผื่อท่านจะประทานพรแบบ fast track เออประมาณนั้น
ให้เดี๋ยวนั้นเลย ใช
เอ่ออ่ะแล้วเธอมีอะไรมาฝากกันเนี่ย
เราพูดถึงเดือนแห่งความรักใช่ไหมฉันก็เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นมีกิมมิคเกี่ยวกับเรื่องความรักมาฝากทุกคนด้วย
อ่ะ โอ้สถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ที่แบบอ่ะมีความแบบกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ที่ไหนบ้าง
อันไหนสิ
อ่ะที่แรกที่เรามาฝากวันนี้ก็คืออยู่ที่บ้านร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก
อ่ะไปเริ่ม อืม อืมอืม
คือที่เนี่ยตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ
ภูหินร่องกล้าอ่า
ใช่จากพิษณุโลกแหละแล้วก็ที่เนี้ยนะเป็นหนึ่งในจุดชมดอกพญาเสือโคร่งด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับภูลมโล
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่ซึ่งตรงเนี้ยพอไปเที่ยวเนี่ยคือจะมาดูดอกพญาเสือโคร่งได้ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภา
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็ยังไปได้อืม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราออนช่วงช่วงเดือนกุมภายังดูได้อยู่
อ๋อ
แล้วก็ในหมู่บ้านแห่งเนี้ยจะมีหน้าผาจำนวนหกจุด
อืม
ที่มีการตั้งชื่อให้เหมาะกับช่วงเดือนกุมภา
อืม
อืม
ยังไงสงสัยอยากรู้
ไหนสิ
อ่าอ่า
<coughs> ผาแรกชื่อว่าผาพบรัก
แบบไปพบรักกันที่ผานี้อะไรอย่าง
ใช่
เออ
นี้
หลังจากนั้นพอเดินไปนิดนึงสองร้อยเมตรจะเจอกับผาบอกรัก
อ่ะ พบเสร็จไปบอกรัก
เอาตาม step
บอกกันเลย
เลย
<laughs> ใช่
เลย
อ๋อ
ใช่ ถัดมาจะเป็นผาคู่รัก
หาคู่รัก
พอบอกรักกันปุ๊บเป็น
ก็
อ๋อ
คู่รักกันใช่แล้วก็
อ่า
จูงมือกันเดินอ่า
เดินกันไปไม่ไกลนิดนึงจะเป็นผารักยืนยง
อ๋อเป็นคู่รักแล้วงานรักมันก็ต้องยืนยง
ใช่เราต้องมีการแบบพิสูจน์
ทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้น
ฉันว่าสไอผาสุดท้ายนี่น่าจะได้แต่งงานกันละ
ทำไม
อ๋อ
ผาถัดมาเป็นผาแห่งการพิสูจน์ความรักก็คือชื่อว่าผาไททานิก
เออ พิสูจน์ความรักเหมือนแจ็คกับโรสเงี้ยเหรอ
หัวใจกระโหลดมันจะอยู่ยืนไหม
ใช่ เห็นไหมเธอ
อ่ะ
และสุดท้ายก็คือชื่อว่าผาสลัดรักค่ะ
ก็แปลว่า
เอา
<laughs> ก็แปลว่ารักไม่ยืนยงอ่ะไปแล้ว
บ๊ายบาย <laughs> ใช่แต่ทีนี้เนี่ยหกผาเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเราสามารถที่จะเดินเลือกผาที่เราแบบ
อ่า อืม
พึงใจว่าอ่ะตอนนี้ฉันอยู่ในสถานะแบบอ่ะเป็นคู่รักกันก็ไปถ่ายรูปกับผาคู่รักได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่หรือแบบอ่ะอยากบอกเลิกกันแต่แบบไม่อยาก
เอาไป
บอกตรงๆก็ไปผาสลัดรักก็ได้
สลัดรัก สลัดกันดีๆนะอย่าตกผาไม่
อืม
ไม่เอาไม่เอาใช่
ได้ อะไรนะแต่แต่ฉันชอบอันนี้นะผาบอกรักอ่ะเป็นการเหมือนแบบพาไปเที่ยวในตรงนั้นนะโดยที่แบบบอ
อันไหน อ่าแล้ว
เออ
กรักโดยไม่ต้องบอกรัก
เราขอเป็นแฟนตรงนั้นเลย
ก็
อู
อ๋อ
ดีนะ
้
อยาก
so romance นี่ไงเธอก็ไปขอพรใช่ไหมเมื่อกี้ไหว้พระแล้วก็จูงมือไปผาที่บอกรักที่ฉันบอกนี่ไง
อืม อ่า นี่ไงเธอมีคู่ใช่ป่ะไปนี่เลยฉันแนะนำผาสลัดรัก
<laughs> เดี๋ยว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 ไม่ได
อ๋อไม่ใช่
้เราต้องอยู่ที่แค่ผารักยืนยง
อ๋อนี่ไงเราจะไปเดินวนนี้ไงค่อยๆวนไปเลย
<laughs> ใช่ซึ่งทั้งหกผาเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านร่องกล้าใช่
อ่าที่อุทยานภูหินร่องกล้า
จังหวัดพิษณุโลกสามารถที่จะไปเที่ยวกันได้นะ
อืม เอออันนี้ดีชอบมันมีกิมมิคดี
อืม ใช่ใช่แล้วก็เหมาะกับช่วงเดือนกุมภาสุดๆอีกที่หนึ่งนี่ก็มีกิมมิคเหมือนกันก็คือตั้งอยู่ที่เอ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวัดนันตารามจังหวัดพะเยา
อ่ะโอเค อืม
เกี่ยวข้องกับเดือนกุมภายังไงคือวัดวัดเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเอออย่างภาคเหนือใช่ไหมมันก็จะมีศิลปะแบบแบบเหนืออ่ะภาคกลางก็จะมีแบบนึงอะไรเงี้ยแต่วัดนันตารามที่เนี้ยศิลปะเขาจะเป็นมีความเป็นพม่าผสมผสานด้วย
อืม อืมอืม อ่า อืมแต่พะเยาพะเยาไม่ได้อยู่ติดพม่า
ใช่แล้วก็นอกจากนั้น ใช่แต่ที่เนี่ยเขาใช้เหมือนกับเป็นช่างพม่ามาทำอะไรเงี้ยค่ะ
อ่
อ๋อก็เลยมีศิลปะ
ใช่
า
พม่าเข้ามาด้วยเออ
ใช่มีความสวยงามจากการตาด้วยไม้สักทีนี้ในอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือในพระพุทธรูป
อ่ะ
พระประธานอะทำมาจากไม้สัก นะสลักจากไม้สักแล้วก็มีรูปสลักคิวปิด
อืม
คิวปิด
อ๋อกามเทพเหรออ่า
อ่ากามเทพใช่อยู่ข้างๆพระประธานที่นี่ด้วย ซึ่งเป็นการผสมศิลปะตะวันตกเข้าไป
อ๋อ
แล้วคนคนที่ไปชมเนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันว่าถ้าเกิดเราไหว้พระเราก็ไหว้คิวปิดตรงนี้ได้ก็จะเป็นเหมือนกันแบบได้พรทั้งความรักแล้วก็แบบได้ได้ได้บุญไปด้วยพร้อมกัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออก็เลยแบบคนนิยมไปขอพรเรื่องความรักกันที่วัดนี้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ตั้งอยู่
เออก็น่า
เอออันนี้แปลก
ในจังหวัดพะเยา
สนใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งความรักไปพร้อมกัน
ดีดีถือว่าดี
ไหว้ได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่
มีความรักอ่า
มีแฟนใช่ด้วย
ฉันควรไป
คือต้องลองไป
ก็เนี่ยไปผาเสร็จแล้วก็พาไปทำบุญต่อ
แต่จากจากพิษณุโลกไปพะเยาก็ก็นานอยู่นะแต่ไม่เป็นไร
เออ
ไปได้อืม
ไปได้ใช่นอกจากนี้กุมภาเราวันเลนไทน์ใช่ไหมเราจะนึกถึงดอกไม้
อืม อ่ะใช่
ถ้าในกรุงเทพพื้นที่ไหนดอกไม้ให้เกิดพูดถึง
ปากคลองตลาดไหม
ใช่
ใช่ไหมเราก็ซื้อดอกกุหลาบต่างๆให้รูปกันไปเลย
กำลัง เออไปถ่ายรูป
สะพานพุทธอืม
เออสะพานพุทธทีนี้เนี่ยนี่ก็เลยแบบว่าอ่ะรวบรวมสวนดอกไม้ในรอบๆประเทศมาให้ทุกคนได้เที่ยวกันด้วย
อืม ชอบประเทศไปถึงขอบประเทศอย่างเงี้ยเหรอ
ทั่วประเทศ
อ๋อทั่วประเทศอ่ะ
ใช่แต่เลือกมาแค่สี่จุด
อ่ะ
อ่ะที่แบบไปแล้วมันมีมีดอกไม้ให้เที่ยวเรื่อยๆตลอดอะไรเงี้ย
อ่ะไปแล้วมีแน่นอน
ใช่ที่แรกก็คือสวนกุหลาบกลางพนาจังหวัดนครราชสีมา
อืม หรือโคราช
ใช่ที่นี่ก็เป็นสวนดอกไม้สวนดอกกุหลาบนี่แหละที่แบบว่าคือเขาปลูกอยู่แล้วแล้วก็เขามีการตัดขายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เด็ดแต่เราอะสามารถไปเที่ยวได้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มีร้านกาแฟให้แบบจิบกาแฟแล้วก็อยู่ท่ามกลางดอกกุหลาบ
อืม
และสามารถซื้อดอกไม้เนี่ยกลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วย
โอ้ถ้าไปกับแฟนนี่ไงก็ซื้อดอกไม้แล้วก็ให้เลย
อืม เออ
ได้
เลยบอกรักตรงนั้นเลย
ดีอ่ะ
ถัดมาก็คือไปที่สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
โอ้บรรยากาศดี
ที่นี่เนี่ยใช่เขาขึ้นชื่อเชียงรายเนาะภาคเหนือรู้อยู่แล้วว่าอากาศดีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้อยู่แล้ว
อ่ะ
เขามีการปลูกดอกไม้เนี่ยหมุนเวียนตลอดทั้งปี
อืม
ฉะนั้นแปลว่าเราไปช่วงไหนเนี่ยก็จะมีดอกไม้ให้ชมตลอดปีอยู่แล้ว
อ๋อ
สวยงามจริงๆลองไปดูได้นะคะ
ที่
สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อโอเค
ถัดมาไปไปทางตะวันออกบ้าง
อ่ะใกล้
อ่ะที่ไหน
ใช่ที่แรกคือที่สวนนงนุชพัทยา
ๆอืม
ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามแล้วก็ความตระการตาอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามีทั้งอะไรล่ะ
เออเออ กิจกรรมใช่
อ่าใช้กิจกรรมแล้วก็มีมุมต่างๆให้แบบ
ถ่ายรูปอืม
ไปเดินเที่ยวถ่ายรูปได้ตลอดทั้งวันเลยแล้วก็มี
แล้วก็ มีดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่มีมุมดอกไม้ให้เราไปถ่ายรูปซึ่งที่เนี้ยก็มีการหมุนเวียนดอกไม้ทุกตลอดปีเหมือนกันก็ไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ
ใกล้กรุงเทพด้วยน่า
อืมใช่
ใช่
สนใจ
ไปง่ายเลย
อีกอันหนึ่งเนี่ยก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคือที่สวนไม้เมืองหนาวหรือ Miracle of Natural ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง
เป็นข้อมูลแบบทางการตั้งอยู่ที่อย่างเงี้ยเออ
<laughs> ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองคืออย่างนี้คืออันเนี้ยมันจะเป็นสวนดอกไม้อยู่ในโดมกระจกเลย ใช่ในโดมเนี้ยอุณหภูมิอุณหภูมิแบบแค่ยี่สิบองศาเธอ
อ๋อ อ๋อเตรียมขนลิง
ใช่ไหมแบบเออเตรียม
อ่า
ด้วย
เสื้อผ้าไปให้รูปชิวๆสวยๆแล้วก็มีแบบ
เออ
ดอกทิวลิปอะไรเงี้ยให้เราแบบถ่ายรูป
feel แบบ ต่างประเทศอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่แต่ไปแค่ที่ไหนตรงระยองเอง
เออ
อืม
ใช่แล้วก็สามารถซื้อดอกไม้เนี่ยไปฝากคนในบ้านได้เหมือนกันแล้วก็เข้าชมฟรีด้วยไม่เสียตังค์นะจ๊ะที่นี่
อ๋อนี่ไงเราไปพัทยาเสร็จใช่ไหมเราก็ไปต่อ
ก็
ไประยองต่อใช่ใช่
ระยองต่ออืม ก็ถือว่าไม่ไกล
นี่แหละเราก็เลยหยิบสี่สวนดอกไม้เนี้ยมาฝากทุกคนเพื่อจะไปเที่ยวในช่วงเดือนกุมภานี้แหละ
อืมช่วงวันแห่งความรักอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่ไปไปเดทก็ได้กับคนที่เราไปมูมาแล้วไปเที่ยวตรุษจีนเสร็จแล้วก็ไป
อืม
สวนดอกไม้ต่อไปเลย
Continue กันมากนะที่เราเตรียมมา
<laughs> ต่อเนื่องสุด
ต่อเนื่อง เออ เนี่ยแหละก็เป็นการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็กิจกรรมประเพณีต่างๆ มากมาย มาให้ทุกคนได้ฟังกันมากมายอันนี้
ๆมากมายใช่ไหมอืม มากมาย
คือจริงๆอ่ะกิจกรรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวมันมีเยอะมากใช่แต่ว่า
อ่าใช่ข้อมูลมันมีเยอะอยู่แล้ว
ใช่ แต่ทีเนี้ยเราจะมาพูดในอันนี้สามวันจะจบไหมไม่จบเออเพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบที่เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ
<laughs>
แล้วก็เราเองก็อยากไป
อืม
ใช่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 
คือเราต้องแนะนำในสิ่งที่เราอยากไป ทุกคนก็เลยน่าจะแบบอยากไปเออแบบคิดเองคิดเอง
อยากไปเหมือนเราหรือเปล่า
ทุกคนต้องอยากไป เออ ประมาณนี้
ใช่ใช่ก็ หากว่าเพื่อนคนไหนที่มีที่เที่ยวอยากจะแนะนำหรือว่ามีที่ไหนอยากให้เรารู้จักเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยก็ได้นะ
อืม ตุ้งติ้งตุ้งติ้งข้างล่าง
เผื่อเราจะหยิบมาแบบอ่ะมาเล่าให้คนอื่นฟังว่า
ใช่
อ่าใช่
ตรงนี้มีที่นี่ช่วงนี้มีงานอะไรอะไรเงี้ยก็มาบอกเราได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ บางคนอาจจะแบบไม่อยากอ่านไงใช่ไหมหมายถึงว่าเออไม่อยากไปหา
อืม
อ่าใช่ใช่
ข้อมูลแล้วก็ไม่อยากอ่านอะไรประมาณนี้
ใช่
เราก็เลยไปมาพูดให้ฟังดีกว่า เพราะว่าเราเองก็หาข้อมูลเที่ยวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นอ่า
ใช่ค่ะ
โดยการมา
อ่ามี
เล่า
มีสาระ
มีสาระ
อยู่ดีก็มีสาระ
แปลว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าช่วงนี้คือช่วงสาระเออ
สาระ
ประมาณนี้
ใช่แล้ว
สำหรับตอนต่อไปจะไปที่ไหน แนะนำอะไรบ้างก็
อย่าลืมติดตาม
ติดตาม
กดไลค์
กด subscribe กดกระดิ่ง <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่ง
ใช่แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
บ๊ายบาย
บายบาย